สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูแต้ว จิดาภาคติอุดมพร ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำเป็นคำตายกันนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คำเป็นคำตายเป็นการจำแนกคำตามลักษณะที่ใช้ระยะเวลาออกเสียงต่างกัน ซึ่งลักษณะดังกล่าวจะทำให้คำมีเสียงพยัญชนะต้นเป็นรูปเดียวกัน ต่อไปเรามาดูลักษณะของคำเป็นกันนะคะ ลักษณะของคำเป็น 1. คือคำที่พยัญชนะประสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา แม่กอกา คือการที่พยัญชนะประสมกับสระโดยไม่มีตัวสะกด ไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะ มา มออามา ตัวอย่างที่2ค่ะ ปู ปออูปู ตัวอย่างที่3ค่ะ เวลา วอเอเว ลออาลา และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ปี ปออีปี ทั้งหมดนี้คือพยัญชนะประสมกับสระเสียงยาวอยู่ในแม่กอกานะคะ ต่อไปมาดูลักษณะที่2ของคำเป็นกันนะคะ ลักษณะที่2ของคำเป็นคือคำที่พยัญชนะประสมกับสระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย แล้วก็สระเอาค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1ค่ะ จำ จอจานประสมกับสระอำ ใจ จอจานประสมกับสระไอไม้ม้วน ไป ปอปาผสมกับสระไอไม้มลาย เอา ออ่างประสมกับสระเอา หรือวิธีการจำง่ายๆนะคะ จำใจไปเอา นั่นหมายความว่าลักษณะที่2ของคำเป็นจะประสมด้วยสระอำ สระไอ สระไอ แล้วก็สระเอาค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะที่3ของคำเป็นกันนะคะ คำเป็นลักษณะที่3คือคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกิลค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่1คำว่า จริง จอรออีงอจริง งองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงค่ะ ตัวอย่างที่2กิน กออีนอกิน นอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กล ตัวอย่างที่3กำกรรมกำมม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลม คำที่4ค่ะฉุยฉออุยอฉุยยอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกยค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะสาวสออาวอสาว วอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจำลักษณะของคำเป็นกันนะคะ วิธีการจำง่ายๆสำหรับครูแต้ววันนี้ก็คือให้จำว่านมยวงยาว นมยวงยาวจะแบ่งเป็น2ลักษณะนะคะเด็กๆให้ดูจากนมยวงก่อนนะคะนมยวงมาจากมาตราตัวสะกดแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกิลและแม่กงค่ะส่วนยาวมาจากไหนยาวมาจากการที่ประสมด้วยสระเสียงยาวนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อรวมกันแล้ววิธีการจำลักษณะของคำเป็นที่ง่ายที่สุดนะคะเด็กๆให้จำว่านมยวงยาวจะช่วยให้เด็กๆจำลักษณะของคำเป็นได้ง่ายขึ้นค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำเป็นเรามาดูคำตายกันต่อเลยค่ะลักษณะของคำตาย 1. คือคำที่พยัญชนะประสมกับสระเสียงสั้น ไปดูตัวอย่างกันค่ะตัวอย่างที่1ค่ะธุระ ทออุทุรออะระ ตัวอย่างที่2ค่ะกะทิกออะกะทออิทิ และตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่3ค่ะ เกะกะกอเอะเกะกออะกะอย่าลืมนะคะลักษณะคำตายที่1คือพยัญชนะประสมกับสระเสียงสั้นค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะที่2ของคำตายกันนะคะลักษณะที่2ของคำตายคือคำที่สะกดในมาตราแม่กกแม่กบแม่กดค่ะไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่1บทบาทบโอทอบทบอาทอบาท ทอทหารเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะลาบลออาพอลาบพอสำเภาเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ ตัวอย่างที่3เลขลอเอขอเลขขอไข่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ทูบทออูปอทูบปอปาเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองค่ะ มาถึงลักษณะสุดท้ายของคำตายแล้วนะคะ ลักษณะที่ 3 พยัญชนะตัวเดียว จะมีคำว่า นะ บอ ทะ ก็ และคำว่ารึค่ะ ทั้งหมดนี้เด็กๆจะพบเจอได้ในคำประพันธ์ซะส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจำลักษณะของคำตายกันค่ะ วิธีการจำลักษณะของคำตาย ให้จำว่ากบฏอายุสั้น กบฏมีที่มาจากตัวสะกดในมาตราแม่กบ แม่กบ และแม่กดค่ะ ส่วนอายุสั้นมีที่มาจากการประสมด้วยสระเสียงสั้น จึงจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะคะเด็กๆ ให้จำว่ากบฏอายุสั้นนั่นเองค่ะ กลับมาทบทวนวิธีการจดจำลักษณะคำเป็นคำตายกันอีกหนึ่งครั้งนะคะคำเป็นให้เด็กๆจำว่า นมยวงยาว คำตายให้เด็กๆจำว่ากบฏอายุสั้นต้องตายคำเป็นและคำตายมีข้อแตกต่างกันที่มาตราตัวสะกดและสระเสียงสั้นและเสียงยาวนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเรื่องคำเป็นคำตาย แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ